อ่าสวัสดีทั้งเก้าแล้วก็สิบคนที่อยู่กับพี่ครับ อ่ะสวัสดีดีต้อนรับสู่บ้านตุ๊กตาลาปฏิตแลนด์บายพี่มะลิจัง คนที่พีพี่มะลิเอาไว้นะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วใช่ไหมก็ได้กันไปแล้วนะคะ ก็โอเค ตอนนี้เราจะคุยกับท่านใหม่ ๆ ที่แบบว่ายังไม่เคยเห็นรุ่นใหม่ของ <laughs> น้องไมเมประจำเดือนนี้นะคะ สาวๆ ตอนนี้มันเป็นช่วง กำลังจะหน้าหนาวใช่ไหม เพราะฉะนั้นสีเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบ คลาสสิกเหมือนช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะนะคะ น้อง My Melody น่ะ มันจะมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะคะ แต่ตอนเนี้ยที่มาทางเครื่องบินของพี่อ่ะมันเป็นตัวเล็กนะคะ ส่วนตัวใหญ่ยังมาไม่ถึงอ่าสวัสดีครับอ่าสวัสดีสวัสดี อันนี้น่ารักเออสวัสดีขอบคุณครับ โอเค อ่ะเอาอันนี้ไปดูก่อนเลยนะคะ ตอนนี้จริงๆแล้วนะสิ้นเดือนนี้น่าจะเป็นหน้าหนาวแล้วใช่ไหม รุ่นใหม่ของน้องไมเมก็คือตัวนี้ครับ สวัสดี <laughs> หนูสวยหรือเปล่าคะ หนูแบบคลาสสิกไหมล่ะ จริงๆแล้วอย่างหนูเนี่ยนะ ปกติอะ ต้องเป็นพี่คุโรมินะคะ ที่จะมีโบหรือว่าตัวน้องเขาเป็นสีดำอะแต่ว่าคราวนี้ปีเนี้ยน้องไมเมฉีกแนวเลยกลายเป็นใส่โบสีดำเลยลูกนะคะ เออขอหนูแบบเป็นสายโหดนิดนึงแล้วกันนะ นะคะ อันนี้เป็น <laughs> พวงกุญแจนะคะ คอลเลกชันนี้ ออกเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาค่ะหกตุลาคมอ่ะ แต่ว่ามันใช้เวลาเดินทางไงคะ จริงๆพี่ได้ของชิ้นนี้ตั้งแต่วันเสาร์แล้ว แต่พี่ไม่ว่างไลฟ์ไง พี่ไปสัมมนางานอีกตัวหนึ่งมานะคะ <coughs> เลยเอาของจริงมาให้ดูก่อนทำการตัดสินใจซื้อนะคะ เผื่อบางคนไม่เคยเห็นของจริงใช่ไหม <laughs> เออ มันแบบไม่ได้เห็นบรรยากาศสวยงามอย่างเงี้ยนะคะ ราคาของน้องเขาจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย เยนตรงนี้ นะคะ แล้วก็นี่คือชื่อรุ่นเขา นะคะ ส่วนตัวใหญ่ที่มารีกำลัง <laughs> มาทางเรืออยู่ค่ะ <laughs> กำลังปูนปูนมา ก็จะมีเด็กฝากพี่มารี รู้สึกว่ารุ่นนี้จะมีคนพีหลายคนนะ แต่เขาขอมาทางเรือกันนะคะ เขาไม่มาทางเครื่องบิน เพราะว่าถ้ามาทางเครื่องบินน่ะจะแพงกว่าประมาณสองร้อยบาทนะคะ ค่าขนส่ง โอเค แล้วก็ รุ่นนี้นะคะ พี่ pre-order ตั้งแต่เดือนกันยายนสาวๆนะคะ เดี๋ยวพี่เอาให้ดูแป๊บหนึ่ง เดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ เขาจะให้เราเปิดจองรุ่นที่ชื่อว่า Girl Night นะคะ Girl Girls Night เนี่ย มันเป็นรุ่นแบบที่ทำโดยนากาจิมะค่ะ เป็นของเครือนากาจิมะ คือซาริโอเนี่ย ถ้าเราแบบติดตามมาไม่ว่าจะเป็นน้องคุโรมิหรือว่าตัวอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะมีการทำตัว Sanrio Original ใช่ไหมคะ เป็นเว็บไซต์ที่แบบเขียนว่า Sanrio Japan แต่ว่ามันจะมีอีก คือเหมือนกับเป็นผู้ผลิตอีกคนหนึ่งก็คือนากาจิมะค่ะ เขาจะออกซีรีส์ Girls Night มา ก็คือรุ่นนี้ครับ รุ่นที่พี่เอาลงในถุง ที่พี่ลงราคาว่าอย่างนั้นนะคือพี่หมายถึงว่าเซ็ตทั้งหมดในนั้นนะ มันมันแบบราคาจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเราเอาทั้งหมดนะคะ ไม่งั้นก็ต้องแยกกัน แยกตัว เดี๋ยวนะพี่หาตัวนั้นไม่เจอ เอารุ่นใหม่ไปดูก่อนเลยละกัน
สวัสดี หนูมั่นใจว่ายังไม่มีใครเคยเห็นหนูอ่ะว่าหนูใหม่มากอ่ะ หนูบินมาแบบแมวมาเลยสวัสดี
อันนี้เป็นรุ่นที่ต้องสั่งจองตั้งแต่เดือนกันยายนนะคะ มันไม่ได้มีขายบนเซ็นทรัลหรืออะไรแน่นอน เพราะถ้าเราสังเกตดูอะเซ็นทรัลเขาจะนับรับแต่ตัวที่มันมาจาก Sanrio Japan ตรงๆเลยอะนะคะ แต่ของแบบในเครือนากาจิมะอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยแบบเอาลงเซ็นทรัลให้เราไงนะสาวๆ นี่ค่ะ เนี่ย นากาจิมะน้องตัวนี้นะคะ พี่ได้มาในราคาตัวละ อันนี้คือแบบมาเครื่องบินนะ ต้นทุนของพี่มอลลี่อาจจะอยู่ที่ อันนี้เล่าตรงๆ อยู่ที่ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะสำหรับตัวตัวเล็ก อันนี้คือราคาเครื่องบิน แต่ถ้ามาทางเรือที่ต้องรอประมาณสัก สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันน่ะ น้องจะอยู่ที่ราคาไม่น่าจะเกิน ห้าร้อยเก้าสิบ อันนั้นคือแพงที่สุดละนะคะ ถ้ามาทางเรือ
สวัสดีเงี้หนูบินมาเร็วไหมล่ะ มารีบมาโชว์ในบ้านตุ๊กตาเลยนะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าพี่จบไลฟ์นะคะ คุยกับแอดมินได้เลย ว่าแบบจะเอามาทางเรืออะไรเงี้ย <laughs> ลองดูลองคุยดูนะคะ ก็ต้องรอกันไปนะ
สวัสดี
อันนี้ตัวใหญ่เลยลูก ตัวใหญ่พี่ได้มาราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ครับ มาทางเครื่องบิน แต่ถ้ามาทางเรือพี่ว่าน่าจะอยู่ไม่เกิน หนึ่งพันเก้าสิบ บาท หรือว่าบางร้านอาจจะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ร้านในประเทศไทยที่เขารับพรีนะ แต่ของพี่เนี่ยเหมือนแบบพี่เป็นสายสะสมใช่ไหม พี่ก็รีบไง เอาเข้ามา อันนี้ตัวใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ราคาแบบทางเครื่องบินครับ แล้วก็ตัวเครื่องบินตัวนี้เราต้องสั่งจองตั้งแต่เดือนกันยาเลย เพราะว่ามันจะมีเว็บให้เรากดสั่งจองอ่ะ แต่ถ้าเป็นใน eBay ขายนะสาวๆ ลองไปกดเล่นๆดูได้ค่ะ eBay จะขายอยู่ตัวละ สองพัน ไม่รวมค่า ค่าขนส่งนะ แพงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไอตัว มันจะมีลูกค้าฝรั่งของพี่มอลลี่เนี่ยเข้ามาจากที่เขาเขาเป็นเมืองคนเมืองนอกใช่ไหมเขาเข้ามาเนี่ย บางทีเขาเห็นราคาตัวเมซองพี่มอลลี่เนี่ยพี่ลงไว้ราคาแบบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในถุงช้อปปิ้งอันที่สองอะค่ะเพราะพี่อิงจากราคาของ eBay เลยนะคะ eBay จะขายอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะคะพี่ก็เลยลงไปแบบคัดชาติเข้ามา ถ้าเราเป็นคนไทยเหมือนกันอาจจะมีการ discount ลงได้ค่ะ โอเคนะคะ อันนี้คือรุ่นใหม่เลย พี่ว่ามันใหม่มากๆนะ เพราะว่าถ้ามาทางเรือยังไม่มาถึงหรอก กว่านากาจิมะเขาจะส่งมาให้ กว่าแบบ อะไรจะส่งทางเรือมานะ ต้องใช้เวลานะคะ อย่างต่ำๆก็น่าจะช่วงสิ้น <laughs> สิ้นเดือนน่ะก็จะได้กัน น่ารักหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นรุ่นที่ต้องสั่งในเว็บที่มันเหมือนรุ่น Girls Night อ่ะ แต่พี่หารุ่น Girls Night แป๊บนึง อ๋อ ใช่ Girls Night พี่คือรุ่นนี้ นี่ครับ นี่คือรุ่น Girls Night นะคะ ออกมาต้องจองกันตั้งแต่เดือน อันนี้จองกันตั้งแต่กรกฎาค่ะ กรกฎาส่วนเมื่อกี้จองช่วงกันยา แล้วมันก็จะได้ เนี่ยประมาณตุลาคม เอ๊ะไม่ใช่สิ เฮ้ยพี่นับเดือนผิด มันต้องจองตั้งแต่กรกฎาสามเดือนก่อนหน้า เฮ้ย แต่ว่าถ้าแบบเราซื้อบน eBay อ่ะ คือเราต้องสั่งล่วงหน้าเดือนเดือนนึงแล้วก่อนมันจะมาถึงเรา เออ พี่จำสลับกันละนะคะ ขออภัย อันนี้คือแบบ Girls Night ที่เป็นน้องเปียโนนะคะเดี๋ยวพี่เอาให้ดู อันนี้อยู่ในถุงช้อปปิ้งเบอร์สามครับ อ่ะ เอาของจริงไปดูนะ ใน eBay จะขายอยู่ สวัสดี ใน eBay จะขายอยู่ตัวซ้ายเนี่ยจะอยู่เกือบเกือบสามพันแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ยังพอมีร้านให้ใครขายประมาณพันหนึ่งมั้ง หรือว่าประมาณแปดร้อยพี่จำไม่ได้ มันมีคนขายอะเพราะว่ามันมาทางเรือมันออกก่อนรุ่นนี้ค่ะ น้องจะออกก่อนรุ่น เมื่อสักครู่ที่พี่โชว์ไปอะออกก่อนประมาณเดือนหนึ่ง <laughs> น่ารักไหมคะ เฮ้สวัสดี แต่เป็นนากาจิมะเหมือนกันค่ะ หวานถูกใจไหมแบบสุดยอดจริงนากาจิมะปีนี้ ตัวใหญ่ ราคาน้องเขาจะอยู่เรทประมาณ ไม่ อันเนี้ยเต็มที่นะ ถ้ามาทางเรือไม่น่าจะเกิน หกร้อยเก้าสิบคือแพงสุดละ เอ้า ขอโฆษณาแป๊บนึง นะคะ แต่ถ้าตัวใหญ่จะอยู่ราคาประมาณพันต้นๆนะคะ หรือประมาณพันหนึ่ง ถ้ามาทางเรือ แต่พี่มอลลี่ได้มาหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบค่ะ มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว โอเคนะ นี่คือรุ่นคอลเลกชันใหม่เอี่ยมๆเลยครับ วันนี้พี่ได้ request ตัวหนึ่งมานะคะ น้องขอดู Wish Me Mail ที่พี่มอลลี่แบบสะสมไว้ คือเนื่องจากพี่สะสม My May จนมันเริ่มตันแล้วใช่ไหมคะ รุ่นเก่าๆพี่เริ่มตันแล้วอย่างเงี้ย พี่ก็เลยหัน target ไปที่กระต่ายตัวอื่นค่ะ กระต่ายอีกตัวหนึ่ง อันนี้ค่ะ <laughs> กระต่ายแบบ เข้ากับยุคตอนนี้นะคะ เป็นแบบสวมแมส นี่ อันนี้แบบเป็นของปี สองพันสิบหก แล้วค่ะ นี่ อันนี้คือน้อง Wish Me Mail นะ เออ เด็กที่แบบถามมาทางแอดมินของพี่มอลลี่อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ My May นะลูก ตัวนี้เขาคือ Wish Me Mail ค่ะ เออ เป็นแบบ คนละตัวกันครับ โอเค ส่วนตัวใหม่ตัวหนึ่งตอนนี้ที่ค่อนข้างจะมีขายแล้วนะคะ ในประเทศไทยน่าจะมีคนเริ่มขายแล้วก็คือตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ประมาณ แปดร้อย บางร้านก็อาจจะ หกร้อยเก้าสิบ แล้วแต่นะคะ แต่พี่มาทางเครื่องบิน <laughs> พี่โดนไป แปดร้อยเก้าสิบ ครับ มาตั้งแต่เดือนที่แล้วที่พี่ไลฟ์สดไปนะ อืม แล้วพี่ก็ได้รับความร่วมมือจากน้องที่เขาสะสมเปียโนค่ะ มีสาวกเปียโนเขา pre-order รุ่นนี้ไว้นะคะ ทำให้พี่มอลลี่มีโชว์ใน ในไลฟ์สดนี้ได้นะคะ ตัวนี้ต้อง pre-order ตั้งแต่เดือนประมาณ มิถุนายนค่ะ มิถุนายนแล้วเขาจะส่งของช่วง ตุลาคมนะคะ น้องตัวนี้จะอยู่ราคา ที่แบบราคา pre นะ จะอยู่ที่ สามพัน ค่ะ แต่ว่าราคาขายตอนนี้เขาจะขายกันอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน นะคะ ตอนนี้ ตัวนั้น เป็นรุ่นแบบพิเศษของ Maison de Fleurs อะ อ่ะ Wish Me Mail พี่มอลลี่ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มีสามตัวแบบนี้ อันนี้เป็นรุ่นของ ของ Dream Love นะ น้อง Wish Me Mail ตัวนี้ค่ะ ถ้าเป็นคุณน้อง My May จะน่ารักมากๆเลยนะ ชุด My May อ่ะ แต่อันนี้ Wish Me Mail ก็น่ารักค่ะ อันนี้เป็นแบบครบรอบสิบปี เป็นชุดแบบ Wish Me Mail แบบ Emperor อะนะคะ นี่เป็นน้อง เป็นรุ่นของปี สองพันสิบแปด ค่ะ Wish Me Mail พี่จะมีประมาณนี้นะคะ ยังมีไม่เยอะ คือ My May พี่แบบจะกินอาณาเขตในห้องพี่นะคะ ค่อนข้างมาก มหาศาล อ่ะ แล้วอันนี้พี่ได้จากร้านพันธมิตรในประเทศไทยค่ะ แอดมินพี่ไปซื้อมานะคะ เขาเจอขายก็เลยไปซื้อมา เป็นรุ่นของปีนู่นให้ทายว่าเนี่ยปีไหน <laughs> ตัวนี้น้องเก่ามากนะคะ น้องเป็นจนป้ายจางหมดแล้ว นะคะ น้องเป็นรุ่นของปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สองพันสิบเอ็ด ก็คือย้อนไปสิบปีที่แล้ว โอเคตามนี้นะนี่คือรุ่นใหม่ของเราค่ะอ่ะ เพื่อความแบบ พี่อาจจะ present ได้ ใช้วิธีนี้แล้วกัน อ่ะ นี่ อาณาจักรครับ คือพี่จะมีแบบ โกกิมุนวันนี้ไม่ใช่วันของโกกิมุนนะลูกโกกิมุนวันนี้ไม่ได้แบบโฆษณาครับ เยอะไหม เยอะมากเลยนะในตู้เนี่ยแบบล้นหมดเลยนะแต่ว่าพี่เปิดลำบากจังแต่ว่ามันล้นอะ เพราะงั้นเนี่ยใครตามหาไมเมรุ่นอะไรเนี่ย capture มาเหมือนเพื่อนๆได้เลยนะถ้าเกิดพี่มีเกินสองตัวเดี๋ยวพี่แบ่งให้ นะคะ มหาศาลครับ อ่ะพี่อัปเดตล่าสุดของน้องไมเมของบ้านตุ๊กตาเรานะคะ พี่มีตัวซ้ำรวมตัวซ้ำด้วยจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้า ตัว นะคะส่วนตัวแบบ ตัวที่พี่มีแค่ตัวเดียวแบบเดี่ยวๆเป็นตัวโชว์จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ โอเคเพราะงั้นน่าจะครอบคลุมในการตามหานะเพราะเห็นไหมว่าพี่มีสต็อกวางไว้ตรงนั้นแล้วอะนั่นน่ะ เห็นป่ะมีตัวซ้ำแบบเนี้ย อ่ะพี่ซื้อเข้ามาให้ก่อนนะคะเผื่อเด็กแบบเงินยังไม่พอเนี่ย เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครตามหาอะไรมาเลยนะยินดีต้อนรับยังไงคุยกับแอดมินไว้ได้ค่ะ ถ้าตามหาน้องไมเมนะ แต่ถ้าหาน้องคุโรมิอะไรเงี้ยพี่ไม่มี <laughs> พี่ไม่มีคุโรมิ นะคะเพราะว่ามันเป็นคนร้านของอีกท่านหนึ่งอ่ะมันมีอีกท่านหนึ่งที่แบบอยู่ในเครือปริกันปาท่านอ่ะท่านจะเป็นสายแบบคุโรมินะคะพี่แบบพี่ไม่ได้ดูแลคุโรมินะคะคนถามเยอะไง ว่าพี่มาลี่ พี่สะสมไมเมพี่ก็ต้องมีคุโรมิด้วยสิ สวัสดีอันนี้ก็ใหม่ค่ะเอี่ยมเลยตัวนี้ใหม่มาก นะคะ ตัวจุกนมใหม่เท่ากับรุ่นนี้เลยออกเท่ากัน ออกปลายเดือนกันยายนค่ะ อืมปลายเดือนกันยายนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเป๊กเปล่าชื่ออ่านไม่ค่อยชัด อ่ะเนี่ยจะออกพอๆกัน ตอนนี้นะคะน้องบัลเล่พี่มอลลี่เหลือคนฝากขายพี่มอลลี่อยู่แค่ตัวเดียวข้างหน้า นะคะอยู่ในถุงข้างบน น้องบัลเล่ก็คือตัวเนี้ย พี่อัปเดตให้นะคะเพราะเพิ่งขายคนใน Shopee ไปหนึ่งตัว แล้วทุกชิ้นเป็นของแท้เลยนะป้ายห้อย เอ้ากระตุก ชอบของร้านนี้มากๆ ขอบคุณมากค่ะ พี่มอลลี่เริ่มกระตุกแล้วนะ แบตพี่จะหมดไง ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ชาติดีใจจังนะเป็นบ้านตุ๊กตาแสนหวานครับ โอเคนะวันนี้ แบตพี่จะหมด สิบเจ็ด นาที ใครอยากได้อะไรนะ inbox มาคุยกับแอดมินได้เลยถ้าพี่ไม่อยู่นะคะ หรือว่าถ้ารู้จักกับพี่ตัวจริงก็ใน YouTube เลย ไปแปะไว้ใต้ YouTube อะไรก็ได้นะคะ พิมพ์คำว่าลาปติดแลลงไปเนี่ยเดี๋ยวก็เจอพี่ เป็นแบบสาวเป็นแบบอ้วนๆอยู่นะ <laughs> โอเคนะอยากได้อะไรก็บอกมีให้ดูประมาณนี้นะคะ แบตจะหมด มันเริ่มกระตุกละ เป็นอย่างนี้แหละเครื่องพี่ ตุ๊กตามีเยอะไว้ก่อนนะคะ มือถือเป็นไงช่างมัน <laughs> ขอให้มีความสุขครับ อยากได้อะไรบอกเลยนะ อืม เดี๋ยวไป